F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ มีใจทำไมไม่จีบไม่รู้เหมือนกันนะคะ มีคุณผู้ฟังบอกว่าโหชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ถ้ากำลังตกหลุมรักคนอยู่เนี่ย สบายเลยนะเนี่ยอ้าวอ้อมว่ามันบางทีเพลงมันก็อยู่ที่คนฟังนะคะ ว่าเราจะตีความเพลงตรงเนี้ย ด้วยอารมณ์แบบไหน เราเคยบอกว่าเพลงเพลงเดียวอ่ะบางทีทำให้คนคนนึงเจ็บจัก แต่ในขณะที่บางคนแบบ โหยิ้มหน้าบานเท่าจางเชิงแบบก็เป็นกระด้งอ่ะใช่ป่ะเนาะอันเนาะมันมันบอกไม่ได้เลยว่าอารมณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง และหรือวันนี้คุณอาจจะเจ็บปวด ผ่านมันเวลาไป โห อาจจะยิ้มได้นะคะถามว่าชั่วโมงที่แล้วตอน playlist เปิดอะไรไปอ้ำเปิดผูกพันต้องลา แล้วตอนที่อีกไม่นานก็เช้า แล้วก็แนะนำซิงเกิลกับรักนานๆของน้องโดมนะคะ แล้วมาตอนที่จังหวะตกหลุมรัก แล้วมาปิดท้ายที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนชั่วโมงนี้เราเริ่มต้น playlist ของเรากับ แค่มีเธอให้รักก็นับเป็นโชคดีของฉัน คนมันรัก รู้สึกว่าช่วงนี้เราก็จะเห็นเพลงนี้แล้วก็เห็นไอซ์ ศรัณยูก็เต้นกับน้องเนยนะคะ นิดหนึ่งแล้วก็ L O V E ไหนๆก็มีความรักแล้ว แล้วก็ปิดท้ายกันที่มีใจทำไมไม่จีบ พูดถึงน้องเนยนะคะ ก็สำหรับใครที่เอ็นดูน้องนะคะ น้องเนย บัตเตอร์แบร์ใช่ไหม ก็บางคนก็จะแบบว่าเอ็นดูเอาของไปฝากหรือแวะไปหาน้องหรืออย่างเงี้ย เผื่อใครที่เป็นคนที่จะไปเขามีกฎมาแจ้งการไปพบน้องเนยด้วยนะคะคุณผู้ฟัง น้องหมีเนี่ย มีอันนี้อ่านตามเขานะ มันมีรูปมามันก็ดูไปมันก็ คิวถ่ายรูปคิวละสิบวินาที หากอยากมอบของให้น้องสามารถฝากไว้ที่ที่พี่กาด ของจะถึงมือน้องแน่นอนค่ะ งดการติดคลิปให้น้องนะคะ ฝากไว้ที่พี่เลี้ยง อันนี้ก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเวลาน้องออกมา น้องออกมาเนี่ยหัวน้องยังดูไม่มีกิ๊บเลยค่ะ แต่น้องอยู่สักพัก น้องจะกิ๊บท่วมหัวเลยค่ะ มันเยอะเหลือเกิน ก็เข้าใจ อาจจะทำให้หน้าม้าน้องแบบว่าแตกได้นะคะ รบกวนไม่ตะโกนเรียกน้องนะคะ แล้วก็ ไม่ยืนบนเก้าอี้ หรือนำสิ่งของมาวางเพื่อเพิ่มความสูง งดรับเงินสดทุกกรณีนะคะ งดแจกลายเซ็น แล้วก็งดรับอาหารสดทุกกรณี ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอาหารแห้ง อีกนิดเดียวจะถึงจุดที่เป็น อุปกรณ์ครัวแล้วละมั้งนะคะ ก็มันเป็นความเอ็นดูอันหนึ่งอะถามว่ามันน่ารักดีนะ กับการที่เรามีอะไรให้ดูบางคนบอกว่าตื่นเช้ามาก็ดูไถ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 แล้วแต่เพราะว่าน้องหมีนี่เต้นได้ครบ แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้เห็นว่าลาบูบูเดินทางมาประเทศไทยแล้วอ่านเห็นยัง ลาบูบูใส่ชุดไทยนะจ๊ะ เดินทางมาถึงแล้วนะจ๊ะ ทูตวัฒนธรรมหรอมั้งเนี่ยมันก็บางครั้งเราก็หลบเลี่ยงจากความตึงเครียดของข่าวอะค่ะคุณผู้ฟังหันไปดูอะไรแบบนี้ดีกว่า หรือถ้าคุณผู้ฟังเห็นคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นแบบ เ Background ของเขาจะเป็นอยู่ที่เหมือน site ก่อสร้างใช่ป่ะอันเคยเห็นป่ะที่เขาจะเต้นแบบเพลงเกาหลีเพลงอะไรเขาเต้นได้หมดเลยอ่ะคือแบบ อ้อมเนี่ยดูหลายคลิป Rockstar วันก่อนเขาก็เต้นไปแล้ว แล้ววันนู้นเต้นเพลงอะไรไม่รู้ดูไปดูมาแล้วก็คิด เอ๊ะบ้านเขาจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่วะ ตึกที่เขาสร้างจะเสร็จตอนไหนวะเพราะเขาเต้นได้ทุกเพลงจริงแล้วเขาแบบลายตัวเขาก็ไปสบายๆหรือจริงๆเขาคือท่านประธาน เขาถึงเต้นได้ทุกเพลงขนาดนี้จริงๆแล้วเขาคือเขาแค่แบบ ทำงานเป็นเอาสังคมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยการเต้นบางทีมันก็ทำให้ปลดปล่อยนะคะคุณผู้ฟังหรือถ้าเราเต้นเองไม่ได้เราขยับมากแล้วเรารู้สึกเหนื่อยเราก็ค่อยๆทำไปเต้นตามน้องเนยไปก่อนก็ได้น้องเนยเต้นได้ทุกเพลงอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขและหลุดบางครั้ง มันก็อาศัยการย้ายความสนใจจากเรื่องหนักๆมาบางทีมันก็ช่วยให้เราดีขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าอ้อมพูดเรื่อง คุณผู้ฟังเห็นข่าวไหมคะ ที่เขาบอกว่ามีสาวประเภทสองใส่ชุดสีชมพูที่ไป อยู่ในร้านที่ไต้หวัน ตอนนี้ยังเอายังงงกันอยู่เลยว่าตกลงเป็นชาติไหนถูกปะเดี๋ยวไทยเดี๋ยวต่างชาติเดี๋ยวอาชีพนั้นเดี๋ยวนี้รอสรุปก่อนก็แล้วกันค่อยๆติดตามค่ะเวลาข่าวหรือข่าวการเมืองเองฟังแล้วอาจจะทำให้คุณเครียดเพราะฉะนั้นมาฟังสิ่งนี้ดีกว่าคุณจะไม่เครียดเพียงแต่คุณจะต้องลงทุนก่อนแล้วถามว่าเงินลงทุนคุณเยอะไหม คุณฝากขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเท่านั้นคุณมีสิทธิ์ลุ้นไปกับออมสินที่เขาแจกหนักแจกต่อแจกทองหนักเป็นกิโลกับสลากออมสินหนึ่งปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลลุ้นรับรางวัลทองคำแท่งหนักสิบกิโลกรัมมูลค่า ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาทและลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทเพียงฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เมื่อคุณฝากครบปุ๊บ กำหนดแต่ต้องครบกำหนดนะ อัตราดอกเบี้ยที่คุณจะได้มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อหน่วยหรือ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลบุคคลธรรมดาจะไม่เสียภาษีค่ะออกรางวัลในวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะเริ่มฝากตั้งแต่งวด สิบแปด พฤษภาคมจนถึง สิบห้า กรกฎาคมหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม อ้อมเจอเพื่อนเราก็พูดกันแต่เรื่องนี้แหละค่ะว่าตอนนั้นเราพลาดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านแต่วันนี้เราจะกระโดดใส่กันดูซิว่าใครจะได้เป็นเจ้าของทองคำหนักสิบกิโลดิฉันคือ พี อาร์ ของเขาค่ะดิฉันว่าควรจะให้ดิฉันเป็นพรีเซนเตอร์
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟออยูนิฟอร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
พุทโธพุทโธเจอกันพรุ่งนี้นะคะเพราะพรุ่งนี้ตรงกับวันพุธกลางสัปดาห์พอดีเจอกับสามดีเจของเราเผือกเติ้ลแล้วก็หอมนะคะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลันรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่าสิบล้านบาทยูนิฟ all you need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
มีอะไรเช็คเพลงนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่บอกว่าขอดีเจอราดรถไฟบนฟ้าเปิดไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกกับคุณผู้ฟังส่วนคนที่บอกว่าขอส่วนน้อยของเจฟซาเตอร์นะคะจากคุณวันเสาร์คุณวันเสาร์ค่ะวันนี้เปิดเสียงน้องเจฟไปตอนเป็นซิงเกิลแผลเป็นกับพี่ตูนบอดี้ไปแล้วนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยบางทีเราอาจจะเปิดไปคลาดกันสักนิดหน่อยนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่ถามมาว่า พี่ครับจะไปขึ้นถ้ำนาครามันต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับเออ ถามคนที่ไปหนเดียวแล้วก็ไปแบบงงๆแล้วก็ตามจ้ำคนที่ขึ้นไปสิบสี่ครั้ง บอกเลยว่า ทำใจ ลอยๆไปคุณผู้ฟังไม่รู้อะถ้าเกิดให้เตรียมกายนะกลางคืนก่อนขึ้นนอน นอนแล้วก็นอน คือร่างกายพอเราได้พักผ่อนนอน มันก็มีแรงใช่ไหมคะแล้วตื่นเช้ามาก็ทานอาหารให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำห้องท่าให้ดีเพราะสำหรับอ้อมถ้าอ้อมเตือนอ้อมจะบอกว่าเรื่องเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่ เท่าที่สังเกตเหมือนทางขึ้นไปน่าจะมีห้องน้ำนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ห้องน้ำที่คุณคาดหวัง แต่ถ้าคิดจะว่านี่คือการ ฝึกตัวเองก็โอเค และถ้าฝนตกมันอาจจะลื่นบ้างอย่าฝืนอ้อ ผ้าใบอ่ะอย่าไปใส่ผ้าใบเก่านะถ้ามีแบบนี้มีแบบไหนใส่แบบนั้น มีแบบไหนใส่แบบนั้นถ้าเอาเท่าที่มีแต่ที่พูดว่าคำว่าอย่าใส่ผ้าใบเก่าคือบางคนก็ใส่ไปเพราะว่าเออกะว่าใส่ไปแล้วเดี๋ยวทิ้งเผื่อมันเลอะเทอะ แต่บางครั้งของที่มัน เขาเรียกว่า มันยังใช้ได้ดีอ่ะบางทีมันก็ save เราจริงๆนะคะคุณผู้ฟังมันอาจจะมีลื่นมีสไลด์มีถลายบ้างในบางจังหวะของคนไม่ใช่ทุกคนจะลื่นนะแต่หมายถึงว่าจังหวะการเหยียบทุกวันนี้เราเดินพื้นถนนบางทีเรายังลื่นคนอื่นก็ไม่ลื่นอ่ะเรายังลื่นมันบอกไม่ได้จริงๆ แล้วก็จับราวอะไรไว้ให้เรียบร้อยและไม่ต้องแข่งกับใครนะคะถ้าเราจะช้ามันก็ชีวิตเรา ถ้าเราจะลงช้ามันก็ชีวิตเรา ใครจะขึ้นก่อนลงหลังเรื่องของเขา และถ้าเอาตามประสบการณ์เตรียมยาหอมไปด้วย <laughs> ยาดมสักนิดนึงเผื่อปั๊มเผื่อปั๊มเผื่อปั๊มนั่นแหละแล้วก็ทำใจสบายๆเอาว่าเวลาเราขึ้นสบายๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ซื่อสัตย์กับร่างกายของตัวเองค่ะถ้าไม่ไหวพักนะคะมันก็มีอยู่เท่านั้นขอให้คุณมีความสุขกับทุกกิจกรรมที่คุณเลือกถ้าพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันเพราะคุณผู้ฟังไป เที่ยวไปไหว้พระหรือไปไหนก็แล้วแต่ก็อนุโมทนาขอให้คุณมีความสุขนะคะส่วนใครที่กลับมาทำงานตามปกติหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่แล้วยังฟังได้แอปพลิเคชัน เอ ไทม์ ฟังฟินอยู่กับคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพรุ่งนี้เราเจอกันเหมือนเดิมวันนี้ส่งคุณกลับบ้านนะคะพร้อมๆกับเพลงที่หลายๆคนขอของตัวเองไว้นะคะสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
งานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกันงานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน แก้วที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่ารักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเราหันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆขนาดนั่งดูเน็ตฟลิกก็เปิดเจอแต่หนังเศร้ารักเรามันจืดเราไม่หวานมันวันเก่าใจมันแตกร้าวเพราะการกระทำของสองเราช่อดอกไม้กลายเป็นมีดเล่มยาวทั้งทิ่มแทงทั้งปลีใจทั้งสองเรางานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน